โอเคนะครับ เรามาฟังเสียงนะครับ อันนี้เป็นท่อ อ่า แดงนะครับ แดงนะครับน้าแดงนะครับ ดูครับ ใช้ในสนามแข่งเท่านั้นครับ ดูครับผม เครื่องซิ่งนะครับ ไล่น็อตเลดทั้งคันนะครับผม มีปั๊มแล้วก็มีชุดแต่งนิดหน่อยครับเกียร์โยง เรือนไม้สวยๆครับ ถังสวยๆครับ รถสวยๆสะอาดเกลี้ยงๆเกลาๆนะครับผมเรามาฟังเสียงเครื่องกันเด้อ
กลิ่นมันพีคมาก
ตอนเช้ามันจะน่าจะสตาร์ทสักอ่ะครั้งเดียวเลยเหรอ มันจะเกินไปเปล่าสตาร์ทง่ายครับ ครั้งเดียวเลยเหรอเนี่ย โอ้โห โอ้โห เครื่องอันนี้เออลืมเครื่องอ่า
ลอยลอยลอย
ช่างอันนี้เด้อ ช่างอะไรวะ ช่างหนุ่มทรัพย์เจริญ ถ้าสายสองทีจะรู้นะครับ ช่างหนุ่มทรัพย์เจริญเนี่ย อันนี้คือสตาร์ทแบบดิบๆเลยนะครับ ไหนโช้คอยู่ตรงไหนวะ อ่าเดี๋ยวดึงโช้คก่อน สองทีมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วแหละ ตอนเช้าอ่ะ
นี่ครับฟองอยู่ในนี้หมดเลย
ดูครับ
พี่เก็บฟองไว้ไหมโอ้พี่
ไฟท้ายติดนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายติดเล่มโอนภาษีหกสี่นะครับ
เอาเปียกของไว้เปียกของ
คันนี้แบบ สุดครับ
ไม้เอาไปใช้
เครื่องนี่เบาๆเลยครับ ระบบวาล์วทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวเปิดอันนี้ออกดีกว่าดูครับแบบเกลี้ยงๆเลย เครื่องแบบเกลี้ยงๆสะอาดสะอาดอย่างเงี้ย รู้เรื่อง ดูเดินเบา ฟัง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 เลยท่อ
เปล่าเปล่านะนี่นะคือเปล่าเห็นไหม มาชิมชิมชิม ได้ไหม
ปั่นทุ่มทีบ
อะไรเปล่าอะไรเปล่า
สวยๆนะครับ สวยจริงครับคันนี้
จ้า เอาจ้า
สุดยอดครับโอ้โห สภาพนี้เนี่ย ไม่ต้องเก็บอะไรเลยนะครับภายนอกทั้งภายนอกและภายในนะครับเครื่อง สุดยอดครับบอกเลยว่าสุดยอดครับ โอ้ มันงามจริงๆรูปงามจริงๆ
โอ้ยคนเยอะเกิน
งามเหลือเกิน รถแรงไงน้องน้องขิมรถแรงไง
เตียงตรงเต็งตรงเต็ง ด้านหน้าไว้ถึงตรงเต็ง
โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม โอเค สวยๆ
เออกลิ่นหอม
จับจับ เดี๋ยวเราไปว่างๆเดี๋ยวไปลองวิ่งให้ดูนะครับ
ชอบอร่อย
เครื่องซิ่งช่างหนุ่มเจริญทรัพย์
เอาพวก
แล้วก็ท่อแดง
คันนั้นพวกขายแล้วเหรอ
ท่อน้าแดงนะครับโอเคครับ
อืม
คลิปนี้ก็ไปแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับผม
ยังไง